ในตอนนี้นะคะ ยอด Follow ยอดการติดตามของ ig ได้เพิ่มขึ้นกันมาแล้วนะคะ เพิ่มขึ้นได้รวดเร็วมากๆเลย สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคะมีวิธีการง่ายๆในการเพิ่มยอด Follow ของ ig กันนะคะ เพื่อนๆท่านใดอยากเพิ่มยอด Follow อยากเปิดการมองเห็นนะคะ ดูเทคนิคนี้ตามกันมาได้เลยค่ะ คลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าสู่เว็บไซต์กันได้เลยนะคะ
เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ kmm ขีด ที เอช แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้นะคะ มีอยู่หลากหลายบริการเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มไลค์เพิ่มแชร์ เพิ่มคอมเมนต์ และบริการอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ สามารถเลือกดูบริการตรงนี้กันก่อนได้เลยค่ะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานนะคะ สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ อีเมล ชื่อจริง นามสกุลจริง รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่าน อย่าลืมติ๊กตรงนี้กันด้วยนะคะ สามารถกดสมัครสมาชิกกันไปได้เลยนะคะ หรือสมัครผ่าน Google ตรงนี้เลยค่ะ ง่ายดายมากๆเลยค่ะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ เคยเข้าใช้งานกันไปแล้ว สามารถกดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ ด้านบนสุดตรงนี้นะคะ จะเป็นแพลตฟอร์ม มีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยค่ะ สามารถเลือกกันไปได้เลย ในตัวบริการมีอยู่หลากหลายบริการด้วยเช่นกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มไลค์เพิ่มแชร์ เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิว และอื่นๆอีกมากมายกันเลย สามารถเลือกกันไปได้เลยนะคะ
แพลตฟอร์มตรงนี้นะคะ ด้านบนสุดตรงนี้เลย เลือกเป็น ig กันก่อนเลยนะคะ หมวดหมู่บริการตรงนี้ค่ะ เลือกเป็นติดตาม หมวดหมู่ของติดตาม มีถึง สี่ห้า หมวดหมู่กันเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีติดตามด้วยนะคะ ในรวดเร็ว ขอเลือกเป็นตัวพิเศษตรงนี้ละกันนะคะ บริการด้านในค่ะ มีอยู่หลากหลายบริการมากๆเลยค่ะ ก็เลือกกันไปได้เลย ตัวนี้จะมี rate ราคาการรับประกันคุณภาพที่แตกต่างกันไปนะคะ ขอเลือกเป็น สี่แปดสี่สอง ค่ะ จะเป็นตัวนี้เลย ตัวนี้ หนึ่งพัน การติดตามในราคา ร้อยกว่าบาทเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นคำอธิบายนะคะ ส่วนลิงก์ตัวนี้คัดลอกกันมาได้เลยค่ะ เลือกโปรไฟล์ที่ต้องการจะใช้บริการกันได้เลย ตัวนี้ต้องเปิดสาธารณะด้วยนะคะ งานยอดไม่ได้ขึ้นให้ ยอดเดิมตรงนี้อยู่ที่ศูนย์ค่ะ คัดลอกลิงก์แนะนำไปวางกันได้เลย ปริมาณตรงนี้ขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งร้อยนะคะ ใส่กันไปหนึ่งร้อยในราคา สิบห้า บาท กดสั่งซื้อกันไปได้เลยค่ะ ทางระบบนะคะ เด้งมาได้รับการสั่งซื้อแล้ว รอยอดขึ้นกันสักครู่นึงไปดูหน้าประวัติการสั่งซื้อกัน แถบนี้นะคะ จะเป็นแถบออเดอร์ทั้งหมดเลยที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วพร้อมกับรายละเอียดของออเดอร์นั้นๆนะคะ ก็จะอยู่หน้านี้เลย ในส่วนด้านหน้าตรงนี้จะเป็นเลขออเดอร์นะคะ เพื่อนๆท่านใดมีปัญหาก็สามารถนำเลขออเดอร์ตรงนี้ส่งให้แอดมินตรวจสอบกันได้เลยค่ะ
ไปดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ในหน้าช่องทางการเติมเงินตรงนี้นะคะ มีถึง ห้า ช่องทางกันเลย สามารถเลือกกันไปได้เลยค่ะ ตัวแรกเลยจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะคะ ตัวนี้รองรับได้ทุกๆธนาคารเลยนะคะ อังเปา Wallet ค่ะ คริปโตตัวนี้สำหรับเพื่อนๆท่านใด โอนเงินต่างประเทศก็จะง่ายง่ายง่ายได้ที่สุดเลยนะคะ จะเป็นคริปโตตัวนี้นะคะ ชิวเพตัวนี้นะคะ ด้านในมีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยค่ะ เขาสามารถเลือกกันไปได้เลยนะคะ และแม้ยังมีตัว True Money Wallet ด้วยนะคะ ไปดูบริการกันนะคะ ในตัวบริการตรงนี้นะคะ หน้าบริการตรงนี้ค่ะ ทุกๆบริการและทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่หน้านี้เลย สามารถเลือกตรวจสอบกันได้หน้านี้เลยนะคะ ดูกดด้านขวามือตรงนี้ได้เลยค่ะ จะมีรายละเอียดของแต่ละบริการตรงรูปดวงตาตรงนี้เลยนะคะ และสามารถสร้างคำสั่งซื้อได้ที่หน้านี้เลย แนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการนะคะ สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้ให้กับเพื่อนๆได้เลย ทุกๆการเติมเงินของเพื่อนๆนะคะ เราได้รับโบนัสถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยค่ะ ไปดูตัวช่วยเหลือกันนะคะ ในหน้าตัวช่วยเหลือตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ มีปัญหาเติมเงินไม่เข้าเข้าช้าสักนิดนึง หรือออเดอร์ค่ะ ล่าช้าไปสักนิดนึงนะคะ ก็สามารถนำเลขออเดอร์จากประวัติการสั่งซื้อมาวางกันตรงนี้ได้เลยค่ะ ส่งรูปได้ด้วยนะคะ มีหัวข้อเลือกให้เลือกกันด้วยนะคะ ก็เลือกกันไปได้เลย หรือง่ายได้ตรงนี้ก็จะเป็นกดเข้าผ่านไลน์ ติดต่อทางแอดมินได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยเช่นกันนะคะ ไปดูหน้าการคืนเงินกันนะคะ ช่องทางการคืนเงินตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดได้รับการคืนเงินมาอยากรู้ยอดเงินนะคะ ก็สามารถมาตรวจสอบกันได้ที่หน้านี้เลย
ในตอนนี้นะคะ ยอด Follow ยอดการติดตามของ ไอ จี ได้เพิ่มขึ้นกันมาแล้วนะคะ เพิ่มขึ้นได้รวดเร็วมากๆเลย เพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ kmm ขีด ที เค ตัวนี้กดผ่านลิงก์กันไปได้เลยค่ะ การใช้งานง่ายยอดขึ้นไวราคาก็ถูกมากเลยนะคะ ก็ลองไปเลือกดูรายละเอียดเลือกใช้งานกันได้